Aviator นะครับ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro นะครับลำนี้ก็เปลี่ยนขาเนาะ บินตกมานะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ้ยไม่ใช่ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง หลังขาวนะครับ Aviator ตัวแรกนะครับ Aviator นะครับ เวลาเราเราเปิดสวิตช์สังเกตว่าชุดกล้องนะครับ มันจะ reset ค่าตัวเอง มันจะมีการก้มเงยตลอดนะครับ สังเกตนะ เปิดไอ้นี่ช้าไปแป๊บ เปิดใหม่ เนี่ยเราจะมองเห็นว่ากล้องมันจะ reset ตัวเองนะครับ ทุกครั้ง นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเรามา calibrate แล้วลองทดสอบบินกันเลย เดี๋ยวรอ จี พี เอส หน่อย รอ จี พี เอส ชึบผมเปลี่ยนทาง ชึบ เปลี่ยนทางก่อนปึ๊บ จังหวะรอ จี พี เอส เรามาต่อกล้องเข้าดูปึ๊บ กล้อง gimbal เอ่อ Wi-Fi Lula ห้า จี โอเค ตัวนี้ที่ใช้ก็เป็นตัว Lula ห้า จี นะครับเอ้ย Lula สี่ เค นะครับ ปั๊บ แอปที่ใช้ก็เป็นแอปคู่ตัวเขาครับ Lula อาร์ ซี นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คลิก Start นะครับ ตอนนี้ จี พี เอส ขึ้น ครบแล้ว เออ เดี๋ยวนะ สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดของไอ้เจ้ารุ่นนี้ก็คือชุดกล้องนี่แหละครับ เพราะทุกครั้งเวลามันเหวี่ยงตัวนะครับ เหวี่ยงเข้าเหวี่ยงออกนะครับ สายแพรมันจะชอบพับครับ ผมไม่อยากจะแตะมันสักเท่าไหร่เลยไอ้รุ่นเนี้ย เพราะมันมีมีอายุการใช้งานของมันนะครับ สัญญาณไม่มาด้วย อ๋อ Wi-Fi มันต่อนะ แต่ว่ามันหา สัญญาณภาพไม่เจอ นี่แหละคือ Aviator แปดแปดหนึ่งหนึ่งหลังขาวนะครับ จุด ที่ทรมานใจที่สุดคือ ตัวนี้เลย คือตัวกล้องเขาเลยนะครับ กล้องพอเวลามีการ สั่งก้มเงยตลอดนะครับ ตัวสายแพรที่อยู่ข้างในมันจะชอบขาดนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เวลาเรามันสั่งก้มเงยตลอดมันจะชอบขาด ขาดเองโดยอัตโนมัตินะครับ นับครั้งขาดเลยนะครับ จุดนี้คือจุดอ่อนเขาเลยนะครับ นอกจากว่าถ้าเราไม่อยากมีปัญหานะครับ เจ้าตัวนี้นะ ผมแนะนำใครที่เล่นอยู่นะครับ ตั้งกล้องให้มันพอดีแล้วก็ปลดสายของเจ้าตัว servo ออกไปเลยนะครับ servo ที่อยู่ข้างในนะครับ เซตค่าไปเลยนะครับ ตั้งกล้องไม่ต้องก้มเงยนะครับ สมมุติว่าเอียงสี่สิบห้าก็เอียงสี่สิบห้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้มันก้มเงยนะครับ เพราะทุกครั้งเวลามันสะบัดแรงๆเนี่ย สายแพรที่อยู่ข้างในมันชอบขาดนะครับ ลำนี้ไม่แน่ใจว่าอาการจะเป็นอย่างนั้นไหมนะ เดี๋ยวผม ลองพิจารณาศึกมันอีกทีหนึ่ง ขออีกสักรอบนะครับ ลำนี้นะครับ บินชนมาแล้วก็ขามันหักนะครับ ขาหน้าหัก ขาหลังแตกนะครับ เราจะได้ยินเสียงของเจ้าตัว servo มันมันสั่นนะครับ servo มันจะสั่งการตลอดนะ ตัวนี้ ถ้าใครที่ใช้อยู่ผมแนะนำนะครับ ถอดสาย servo ออก ล็อกโดรน ล็อกหน้าเลนให้มันพอดีกับมุมภาพที่เราต้องการนะครับ ถอดสาย servo ออกไปเลย ถ้าอยากใช้ยาวๆนะ รุ่นนี้ ถอดออกไปเลยนะครับ แล้วไม่ต้องก้มเงยกล้อง แล้วจะใช้ใช้กล้องได้ยาวเลยนะครับ ไม่งั้นอ่ะ พวกนี้มันมีอายุนะครับ สะบัดบ่อยๆปุ๊บอาการออกเลย เนี่ย สะบัดบ่อยๆปุ๊บหน้าเลนมันก้มเงย ก้มเงยอย่างเงี้ย ขึ้นลงเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ สายแพรมันฉีกนะครับ พอมันฉีกปุ๊บปัญหาคือ รุ่นนี้ไม่มีอะไหล่กล้องแล้วนะ เอ่อ ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนขา ใบมันขัดนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาใบส่งใหม่ให้ ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนขาแต่ชุดกล้องอะต้องไปไล่เช็คอีกที เดี๋ยวลองบินดู อันนี้คือโชว์ สัญญาณโลแบตเตอรี่แล้วครับ แบตเสื่อมนะครับ สังเกต บินขึ้นไปปุ๊บสั่งโลเลยนะครับ อันนี้คือแบตเสื่อมนะ ครับ แบตเสื่อม ทั้งๆที่เมื่อกี้ชาร์จมาเต็มนะตัวนี้ อาการมีสองสามอาการเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมต้องแจ้งเจ้าของเขาก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Aviator หลังขาวนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ กรณีแบตเสื่อมคือ ไอ้ตัวนี้แบตบวมนะครับ พอเวลาเราเราชูตขึ้นไปเมื่อกี้แบตเตอรี่จะมองเห็นว่ามัน มันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันเต็ม แต่พอบินขึ้นไปมันเหลือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เลย ยังไม่ได้ไปไหนต่อเลย นี่แบตเสื่อมนะครับ เดี๋ยวต้อง แจ้งเจ้าของเขาก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ กล้องเดี๋ยวผมไปไล่ล่าก่อน สัญญาณภาพไม่ออก โอเค ประมาณนี้ครับผม เนาะ ตัวนี้ก็จะมี แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แบตเตอรี่เสื่อม ตัวสัญญาณภาพไม่ออกนะครับ เอ่อ อะไรหาไม่ได้แล้วด้วย ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมแจ้งเจ้าตัวเขาก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ ชึบ อ่ะ สวัสดีครับ